ขั้นตอนการเข้าสู่โปรแกรมฮอร์โมนซีดามีดังต่อไปนี้ เตรียมโคที่ต้องการเข้าโปรแกรมฮอร์โมนซีดา ตรวจเช็คความพร้อมของแม่โคว่ามีอาการมดลูกอักเสบหรือช่องคลอดอักเสบหรือไม่ หากช่องคลอดเป็นหนองควรรักษาก่อนเข้าโปรแกรมเพื่อให้การเข้าโปรแกรมของแม่โคนั้นได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นล้างปากช่องคลอดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อที่ไม่ระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อแล้วเช็ดให้แห้ง ก่อนนำแท่งฮอร์โมนซีดาใส่ปืนสอดควรล้างปืนสอดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วสะบัดให้แห้ง เกษตรกรสามารถนำแท่งฮอร์โมนซีดาใส่ปืนสอดได้ดังนี้ สอดหางของแท่งฮอร์โมนซีดาเข้าปืนสอดโดยให้ปลายสายไนลอนที่อยู่ด้านท้ายของแท่งฮอร์โมนซีดาชี้ผ่านสล็อตของปืนสอดขึ้นด้านบน พับปีกทั้งสองข้างของแท่งฮอร์โมนซีดาเข้าหากันพร้อมกับดันแท่งฮอร์โมนซีดาเข้าไปในปืนสอดจนกระทั่งเหลือส่วนปลายของแท่งฮอร์โมนซีดายื่นพ้นปลายของปืนสอดออกมาประมาณ ศูนย์จุดห้า นิ้ว ทาปลายปืนสอดด้วยเจลหล่อลื่นที่ใช้เฉพาะทางปศุสัตว์ เปิดปากช่องคลอดโดยดันปืนสอดผ่านปากช่องคลอดอย่างนุ่มนวล โดยให้สล็อตของปืนสอดอยู่ด้านบน สอดปืนครั้งเดียวให้ผ่านปากช่องคลอด การเริ่มสอดปืนนั้นต้องสอดทะแยงขึ้นด้านบน สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นสอดปืนเข้าช่องคลอดไปในแนวตรงจนสุดปลายด้าม ใช้นิ้วหัวแม่มือดันที่บริเวณปลายด้ามปืน แท่งฮอร์โมนซีดาจะถูกดันเข้าไปอยู่ในช่องคลอดถอดปืนออกมาจากปากช่องคลอด เมื่อแท่งฮอร์โมนซีดาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมจะมองเห็นสายไนลอนยื่นออกมาพ้นปากช่องคลอด สายไนลอนควรชี้ลงด้านล่างทอดลงมาตามสะโพกแม่โค หลังจากสอดแท่งฮอร์โมนซีดาควรฉีดฮอร์โมนเอสโตรเจน สอง มิลลิกรัมเพื่อเหนี่ยวนำให้ไข่ที่เด่นเกิดการตกไข่พร้อมกับเกิดการสร้างไข่ใหม่ และฉีดโปรเจสเตอโรน ห้าสิบ มิลลิกรัมให้นับเป็นวันที่ศูนย์ วันที่หกฉีดลูทาไลซ์ ห้าซีซีเพื่อสลายคอร์ปัสลูเทียมช่วยลดโปรเจสเตอโรนให้ต่ำลง วันที่เจ็ดถอดแท่งฮอร์โมนซีดาโดยการดึงสายไนลอนที่โผล่จากปากช่องคลอดแม่โค ปริมาณโปรเจสเตอโรนจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็วพร้อมกับไข่จะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว วันที่แปดฉีดเอสโตรเจน หนึ่ง มิลลิกรัมเพื่อให้แม่โคแสดงอาการเป็นสัดได้อย่างชัดเจน เหนี่ยวนำให้เกิดการตกไข่เร็วขึ้นและสามารถผสมเทียมได้ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง